สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาย่างตลาดครับหาซื้อกับข้าวครับ ไปพี่น้องเรามาเบิ่งทางพี่ครับ ทางพี่เพิ่นขายน้ำเต้าหู้ครับ ทางพี่ครับ ไปเรื่อยๆพี่น้องครับ ขายไก่ย่างครับแล้ว หลายหลายครับโอ้ผักแม่ตาแซ่บ ผักสดๆครับ ผักสดๆครับผักสดๆครับ ไปเรื่อยๆพี่น้องครับ ทางพี่เพิ่นก็ขายเสื้อผ้าแล้วครับคนหลายหลายครับพี่น้องครับ ขายเสื้อผ้า ครับขายลอตเตอรี่ก็มีครับพี่น้องครับ
มันมีเล็กกว่านี้
คนหลายหลายครับมื้อนี้ครับ เพิ่นมาหาซื้อกับข้าว ตลาดวันอาทิตย์พี่น้องครับตลาดวันอาทิตย์ ครับฟังพี่เป็นเสื้อผ้าครับผมจะพาพี่น้องย่างครับไปเบิ่งด้านในครับ ไปเรื่อยเลยพี่น้องครับ โอ้ครับ ขนมครกครับ ขนมครกทางพี่ครับ ผลไม้ครับปลาทอดครับ มาซื้อกับเพิ่นประจำครับตรงนี้ครับ ปลาทอด อาหารอีสานพี่น้องครับ อาหารอีสานครับทางพี่ครับ ป่นครับ ทางพี่ก็เป็นขนมหวานครับพี่น้องครับ หลายอย่างครับขนมครับ ขนมไข่เต่าพี่น้องครับ ขนมไข่เต่าครับ
ขอน้ำจิ้มไม่เผ็ดถุง
ขนมไข่เต่า ขนมไข่เต่าครับ นี่พี่น้องครับก็จะเป็นพวก ข้าวเหนียวหมูพี่น้องครับ ข้าวเหนียวหมูก็แซ่บหลายพี่น้องครับ นี่ก็เป็นข้าวมันไก่ทอดครับ ข้าวมันไก่ทอด ก็แซ่บหลายพี่น้องครับทางพี่ครับ ข้าวมันไก่ทอดครับ คนก็มาซื้อหลายๆครับ ครับ โตไก่ครับ โตไก่แต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้องครับโตอ้วนใหญ่ๆนั่นแหละครับโอ้ ครับ พี่ครับพี่น้องครับก็เป็น ก๋วยจั๊บญวนครับข้าวต้มทรงเครื่องครับทางพี่ครับ
กล่องเท่าไหร่คะ
ครับ โอ้ครับ แซ่บหลายพี่น้องครับมาพี่พี่น้องครับ ทางพี่เป็นตำบักหุ่งครับพี่น้องครับ ตำมั่วเมืองร้อยเอ็ด โอ้ครับ แซ่บครับ ครับ นี่ครับ กาแฟโบราณจัมโบ้ครับพี่น้องครับ คลิปนี้พี่น้องที่ชอบอย่าลืมกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวกำธรด้วยครับเด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวกำธรสวัสดีครับ